ในช่วง สองสาม นาทีแรก ชาลีหลับตาแสร้งทำเป็นหลับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ขณะที่พวกมันเริ่มกระพือปีกตามลำพัง เธอหลับตา พยายามบังคับให้มันปิดตัวลง แต่มันก็ทนไม่ได้ เธอเปิดพวกมันเข้าสู่ความมืดและรู้สึกโล่งใจในทันที บ้านเย็นขึ้นในตอนกลางคืน หน้าต่างที่เปิดอยู่ให้อากาศบริสุทธิ์และสะอาด เธอหายใจเข้าลึกๆ พยายามหายใจออกแต่ละครั้งเพื่อทำให้ตัวเองสงบ เธอไม่หวั่นไหวมากจนใจร้อน เร็วเข้า เธอคิด ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างนอกนั่น แต่มีเพียงความเงียบเท่านั้น เธอหยิบแผ่นดิสก์ออกจากกระเป๋าแล้วมองดู มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย รายละเอียดไม่ใช่ว่ามีอะไรในนั้นที่เธอจำไม่ได้แล้ว เธอจึงส่องจากแสงจันทร์ข้างนอก แต่เงาในมุมนั้นลึกเหมือนที่นั่น มันเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ที่นั่น ดูดแสง เธอถูด้านข้างของแผ่นดิสก์กับนิ้วหัวแม่มือ รู้สึกถึงการกระแทกของตัวอักษร ถ้าเธอไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ที่นั่น พวกมันคงแทบจะสังเกตไม่เห็น อัพตันโรบอติก แอล แอล ซี เธอเคยเห็นรูปของวิลเลียมอัพตัน ชายคนนี้ก็คือเดฟ เธอมีรูปภาพของเขากับพ่อของเธอยิ้มและหัวเราะ แต่เธอจำได้เท่านั้น เขาเป็นชายในชุดกระต่าย พ่อของฉันต้องเชื่อใจเขาแบบไม่ต้องสงสัยเลย เขาจะไม่มีวันสร้างร้านอาหารแห่งที่สองกับชายที่ฆ่าหนึ่งในเด็กๆ แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น เขาต้องรู้ว่าพวกมันถูกฝังไว้ใต้บ้านเรา ชาลีกัดฟัน กลั้นอารมณ์ยากที่จะยิ้มขึ้นมาในทันใด แน่นอนว่ามีสุสานหุ่นยนต์ลับอยู่ใต้ห้องนอนของฉัน เธอพึมพำ ของแน่นอนนั่นคือสิ่งที่มันจะเป็น เธอเอามือปิดหน้า ทุกคำถามกำลังพันกันอยู่ในใจของเธอ เธอนึกภาพออกอย่างไม่เต็มใจ สิ่งมีชีวิตในทางเข้าประตู ตอนแรกมันเป็นเงาบังแสง แล้วเขาก็เป็นชายในชุดกระต่าย และถึงกระนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อให้ชาลีกลัว เธอรู้จักกระต่ายตัวนี้ แซมมี่ไม่ได้สังเกตเขาเลย เขายังคงเล่นกับรถบรรทุกของเล่น วิ่งไปมาอย่างคนถูกสะกดจิต ชาลีจ้องไปที่สิ่งของที่ประตูทางเข้า ความหนาวเย็นก็เริ่มขึ้นไปรวมกับในท้องของเธอ นี่ไม่ใช่กระต่ายที่เธอรู้จัก ตามันขยับสลับไปมาระหว่างฝาแฝดอย่างละเอียด ใช้เวลาในการเลือก เมื่อสายตามันจับจ้องมองมาที่ชาลี ความรู้สึกเย็นชาแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัว แล้วเขาก็มองไปทางอื่น อีกครั้งที่แซมมี่ซึ่งยังไม่หันกลับมา จากนั้นการเคลื่อนไหวกระทันหันและเครื่องแต่งกายบนไม้แขวนเสื้อทั้งหมดกระโจนเข้าหากันคลุมเธอจนมองไม่เห็นอะไรเลย เธอได้ยินเสียงรถบรรทุกของเล่นกระแทกพื้นและหมุนอยู่กับที่ครู่หนึ่ง จากนั้นทุกอย่างก็เงียบไป เธออยู่คนเดียวเป็นส่วนสำคัญที่ถูกตัดออกไป เธอจำได้แค่นั้น ชาลีลุกขึ้นนั่งเขย่าตัวเองเพื่อพยายามระบายความทรงจำ เธอโตขึ้นชินกับการแชร์ห้องกับเจสสิก้า มันเป็นเวลานานตั้งแต่ที่เธอได้รับ เธออยู่คนเดียวกับความคิดของเธอในความมืด ฉันลืมไปเลยว่ามันยากแค่ไหนที่จะเงียบ เธอกระซิบ เสียงของเธอเบาราวกับลมหายใจ เธอจ้องมองไปที่แผ่นดิสแปลกๆในมือของเธอ ราวกับว่ามันกำลังนำนิมิตเหล่านี้มาสู่เธอ เธอโยนมันข้ามห้องไปยังมุมมืดที่มองไม่เห็น แล้วเธอก็ได้ยิน มีบางอย่างอยู่ในบ้าน ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันก็ระมัดระวังตัว เธอได้ยินเสียงดังเอียดอาร์ตจากที่ไกลๆ แต่พวกมันช้าและเงียบ ความเงียบตามมา ชาลีลุกจากเตียงและเดินไปที่ประตูอย่างระมัดระวัง ผลักให้มันเปิดออกและเอนตัวออกช้าๆ จนเธอมองเห็นลึกเข้าไปในห้องนั่งเล่นและห้องรับประทานอาหาร นอกเหนือจากนั้น ส่วนหนึ่งของเธอยังคงกลับไปคิดว่าเธออยู่ในบ้านของคนอื่น เธอเป็นผู้บุกรุก สวัสดี เธอร้องเรียก เกือบจะหวังคำตอบเพื่อมีคนโกรธที่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ บางทีจอห์นอาจจะตอบกลับมา ดีใจที่ได้พบเธอและพาเธอวิ่งหนีออกจากความมืดด้วยกัน แต่ก็มีเพียงความเงียบเท่านั้นที่ตอบกลับมา ชาลีรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัวในลำคอทำให้หายใจลำบาก เธอเดินอย่างระมัดระวังบนกระเบื้องหิน ลงห้องโถงสั้นๆไปยังด้านนอกที่อยู่อาศัย ห้องที่เธอยืนฟังอีกครั้ง ชาลีเดินไปที่ขอบห้องนั่งเล่นแล้วหยุดอีกครั้ง เธอสามารถมองเห็นบ้านได้ทั้งหลังจากที่นี่ และเธอก็ตรวจดูพื้นที่เพื่อหาของที่ไม่อยู่ในสถานที่ ประตูล้อมรอบเธอเหมือนอ้าปากค้าง สูดอากาศยามค่ำคืนจากหน้าต่างที่เธอเปิดออก มีห้องโถงทอดยาวจากมุมที่ไกลที่สุดของห้องนั่งเล่น ไปยังห้องนอนที่แตกต่างกัน มันเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่เธอมองไม่เห็น เธอเดินไปรอบๆโซฟาหนังที่อยู่ข้างหน้าเธอ และข้ามพรมทรงกลมที่ปูไปทั่วห้อง ขณะที่เธอเดิน เธอก็มองเห็นห้องโถงที่ค่อยๆเปิดเผยตัวเองมากขึ้น มันยืดออกไป ใกล้ออกไป ชาลีหยุดกลางคัน เธอสามารถมองเข้าไปในห้องนอนที่อยู่ไกลออกไปได้แล้ว มันเต็มไปด้วยหน้าต่างและแสงจันทร์สีฟ้า มีบางอย่างมาบดบังเธอ บางอย่างที่เธอไม่ได้สังเกตในขณะที่เธอกำลังเคลื่อนไหว ตอนนี้เงาของมันไม่มีผิดเพี้ยน ชาลีมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังอีกครั้ง ดวงตาของเธอปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของเธอ ไปทางขวา ประตูบานใหญ่อีกบานหนึ่งนำลงบันไดเดียวเข้าไปในถ้ำขนาดใหญ่ ตู้หนังสือยืดขึ้นไปบนเพดานและมีอากาศเน่าเสียไหลออกมาจากภายในนอกเหนือจากตู้หนังสือก็เป็นอีกตู้หนึ่งเงาที่ไม่เข้าพวกชาลีชนกับตะเกียงแล้วตกใจเธอไม่ได้ตระหนักว่าเธอกำลังเดินถอยหลัง ประตูหน้าก็เปิดกว้างชาลีเกือบพุ่งเข้าหามันเพื่อหนีแต่เธอหยุดตัวเองเอาไว้เธอหายใจเข้าและเดินกลับไปที่ห้องนอนเบาๆพลางตรวจดูข้ามไหล่ของเธอขณะที่เธอเดินไป เธอกลับไปนอนเลื่อนเท้าเปล่าบนไม้เหยียบพื้นจนไม่มีเสียงแล้วค่อยๆหย่อนกายลงบนที่นอนระวังอย่าให้สปริงที่เตียงลั่นดังเอียดชาลีเอนหลังหลับตาและรอ ดวงตาของเธอกระตุกทุกสัญชาตญาณที่เธอตะโกนในสิ่งเดียวกันเปิดตาของเธอวิ่งชาลีหายใจเข้าออกแรงๆพยายามทำให้ร่างกายอ่อนล้าพยายามดูเหมือนหลับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวเธอนับเก้าหนึ่งสอง หนึ่งสองไม่พวกมันไม่ตรงกันแม้สักนิดเดียวมีมากกว่าหนึ่งในนั้นสองอาจจะเป็นสามตัวที่อยู่ในบ้านเก้าหนึ่งเก้าผ่านประตูของเธอไปและเธอก็ปล่อยให้ดวงตาของเธอสั่นไหวลืมตาขึ้นในทันทีทันใดเห็นเงาไม่ชัดตัดก่อนรอยร้าวในประตูเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดูเหมือนอยู่ในโถงทางเดินด้านข้างในขณะที่ตัวที่สาม เธอหลับตาแน่นบันไดยังคงอยู่นอกประตูของเธอลมหายใจของเธอสั่นไหวเธอเกือบจะสะอึกเมื่อหายใจเข้าและเธอก็กัดริมฝีปากเข้าหากัน ประตูกำลังเลื่อนเปิดอากาศภายในปอดกดดันรัดแน่นชีวิตแขวนอยู่บนลมหายใจเดียวราวกับว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเคยได้รับ ฉันจะไปหาแกเธอกำหมัดแน่นตั้งใจที่จะอยู่นิ่งๆตอนนี้ฝีเท้าก้าวผ่านประตูไปแล้วก้าวข้ามพื้นด้วยดอกยางหนักๆเธอยังคงนิ่งอากาศที่อยู่เหนือเธอสั่นสะเทือนและผ่านเปลือกตาที่ปิดของเธอความมืดก็เพิ่มขึ้นยิ่งมืดลงทุกทีทุกที ชาลีลืมตาและหายใจเข้าที่ว่างเหนือเธอว่างเปล่าไม่มีอะไรมองลงมาที่เธอเธอหันศีรษะช้าๆมองเข้าไปในห้องโถงที่เปิดอยู่ทางซ้ายของเธอเสียงทั้งหมดเงียบลง ทันใดนั้นก็มีบางอย่างดึงผ้าห่มของเธอออกจากเตียงชาลีมองเข้าไปและในที่สุดก็เห็นสิ่งที่มาหาเธอหัวขนาดมหึมาเอาคางมาเกยตื้นที่เตียงของเธอ มันดูเหมือนอะไรบางอย่างจากเกมงานสังสรรค์รื่นเริงตามันกลิ้งไปมาคลิกทุกครั้งที่เคลื่อนไหวหมวกทรงสูงสีดำสนิทเกาะอยู่บนหัวเอียงไปข้างหนึ่งเล็กน้อยแก้มยักษ์และจมูกที่มีปุ่ม เฟรดดี้ มันไม่ใช่หัวที่เพรียวบางและไร้รูปร่างที่เธอเคยขุดพบที่ทุ่งโล่งอีกต่อไป ศีรษะของมันมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว ปกคลุมไปด้วยขนสีน้ำตาลเป็นลอนและเด้งได้ ทว่าก็มีบางอย่างที่ไม่ประติดประต่อเกี่ยวกับมันทั้งหมด ราวกับว่าทุกส่วนของใบหน้าของมันกำลังเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ชาลีต่อสู้เพื่ออยู่นิ่งๆ แต่ร่างกายของเธอกลับเคลื่อนไหวตามลำพัง ดิ้นไปดิ้นมา พยายามจะเข้าไปในปากของเฟรดดี้ เตียงเหมือนงูหลาม ศีรษะของมันเสียรูปเมื่อพับออกด้านนอก จับขาเธอไว้และเริ่มกลืน เคลื่อนขึ้นลงช้าๆ ขณะที่เธอไม่กรีดร้องหรือต่อสู้ใดๆ แขนยักษ์เอื้อมมือไปตบข้างเตียงเขย่าห้องเหมือนเดิม ยึดตัวเองและดึงลำตัวยักษ์ให้สูงขึ้น กรามของเฟรดดี้ขยับเคี้ยว ขณะที่ใบหน้าที่จิตวิปริตดึงขาของชาลีเข้าไปข้างใน แก้มและคางเคล็ดไกลออกไป มันไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอีกต่อไป ความตื่นตระหนกเกิดขึ้นและชาลีก็กรีดร้อง เธอกำหมัดแน่น แต่ไม่มีใบหน้าให้ต่อยอีกต่อไป มีแต่ขน ฟัน และลวด ก่อนที่เธอจะดิ้นรนต่อไป แขนของเธอก็ถูกตรึงไว้ข้างลำตัว ติดอยู่ข้างในสิ่งของ มีเพียงหัวของเธอเท่านั้นที่ยังว่างเปล่า เธอหอบหายใจ เฮือกสุดท้ายแล้วก็รุนแรงขึ้น เธอถูกกินโดยสิ่งมีชีวิตตัวนี้ เคลเบิร์กหยุดรถโดยไม่ลดความเร็ว เบรกดังลั่น จอลงจากรถก่อนที่เคลจะควบคุมมันได้ เขารีบวิ่งขึ้นเขาไปที่บ้าน กลับมาแล้ว เคลพูดพร้อมกับจอห์น น้ำเสียงของเขาเบาและหนักแน่น พวกเขาสำรวจทางไปรอบบ้านจนถึงประตูหลัง ซึ่งเปิดอ้าค้างเอาไว้ ตรวจสอบทั้งนั้น เคลชี้ไปทางขวาขณะที่เขาวิ่งไปทางซ้าย จอห์นติดอยู่กับกำแพง มองเข้าไปทางประตูขณะที่เขาเดินผ่าน ชาลี เขาตะโกน ชาลี เคสะท้อนเข้ามาในห้องนอนใหญ่ ชาลี จอห์นวิ่งจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง เคลื่อนที่เร็วขึ้น ชาลี เขามาถึงแล้วที่ประตูหน้า เขาเหวี่ยงมันออกกว้างแล้วก้าวออกไปข้างนอก เคล คุณหาเธอเจอไหม เขาตะโกนขณะที่เขาวิ่งกลับเข้าไปข้างใน เคลเดินกลับเข้าไปในห้องนั่งเล่นอย่างไว ส่ายหัว ไม่ แต่เธอเคยอยู่ที่นี่ เตียงไม่ได้ปู และมีเศษดินอยู่เต็มพื้น และสิ่งเหล่านี้ เขาถือรองเท้าผ้าใบของชาลี จอห์นพยักหน้างึกงัก ตอนนี้สังเกตเห็นร่องรอยของเศษดินเกลื่อนผ่านบ้าน เขามองไปที่ประตูหน้าอีกครั้ง เธอไปแล้ว จอห์นพูด น้ำเสียงของเขาติดอยู่ในลำคอ เขามองไปที่ชายที่อายุมากกว่า ตอนนี้เอายังไงดี เขาถาม